ค่ะ
แทนที่จะซื้ออันเดียว
ใช่
จะต้องซื้อฝากคนนู้นคนนี้นั่นคือราศีที่ไม่ได้มาคนเดียว
อืม ค่ะ
ราศีคนคู่
ราศีคนคู่
คือราศีมิถุนหรือเจมินีนั่นเอง
ค่ะ
มันหมายถึงการกระตุ้นให้ซื้อมากกว่าจำนวนที่เขาต้องซื้อจริงๆ
อ๋อ
เช่นเขาต้องการใช้นาฬิกา1เรือนเขาจะซื้อ2เรือน
อา โอเค
นะยอดขายเพิ่มอีก 100% 1 เท่าอย่าสับสนกับสัญลักษณ์ปลาคู่นะ
หนึ่งเท่าใช่
มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของขายของ
อืม
มันเป็นสัญลักษณ์แห่งการพักผ่อนสมดุลความเท่าเทียม
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเป็นการค้าขายเนี่ยตกลงมาเที่ยวชมอย่างเดียวแล้วไม่ซื้ออะไร
อื
อันนี้ต้องเอาออกจากร้านนะ
ม ราศีกุมนั่นเอง
ราศีกุมนั่นเองเราก็จะต้องมีสัญลักษณ์ของอะไรที่มันไหลออกมา
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นแบบง่ายๆก็คือรูปแก้วกาแฟกำลังริน
อา
หรือเป็นรูปของการเทออกเป็นรูปเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่พรางเขาเรียกใช้ครับเราใช้คำว่าพรางคือทำให้เหมือนมีแต่ไม่มีอะไรแบบนี้ก็คือคนดูไม่รู้ว่าเราทำอ่ะก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเอียงของสิ่งของสมมติแก้วมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราต้องการตกแต่งร้านเป็นรูปแก้วเป็นรูปกระถงกระถางถ้าผมจะใช้สัญลักษณ์ของกลุ่มผมจะให้มันเอียงหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ คาง อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
ผมจะทำฐานมันให้มันเอียงหน่อยนึง
อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเทน้ำแต่ว่าสัญลักษณ์คือ
Okay.
ขอให้ภาชนะหรือสิ่งที่เราวางเนี่ย
การเท ค่ะ
มันเอียงนิดนึง
อืม
แต่ไม่ใช่เอากรอบรูปไปเอียงไม่ใช่นะสิ่งนั้นต้องเป็นภาชนะที่ใส่ของได้
ค่ะ อะฮะ
อันนี้รวมถึงรองเท้า
ค่ะ
ร้านขายรองเท้าที่ขายแล้วดีเนี่ยไม่ได้วางรองเท้าตรงๆรองเท้าผู้หญิงอะนะแต่วางตรงๆไม่ต้องขายต้องเอียง
อะฮะ ตรง อาค่ะ ไม่ได้ขาย เอียงอืม
เอียงเอาไอ้หัวแหลมๆมาหาเราให้ลูกศรมันพุ่งหาเราและให้ส้นมันอยู่ข้างใน
อา ใช่ อา ใช่
เนี่ยเราซื้อมากกว่า1คู่เสมอ
ค่ะ
ไซส์บางทีไม่รู้พี่แอลเป็นป่ะใส่ไม่พอดีแต่ก็เอา
ใช่
มันอาจจะหลวมไปนิดนึงแน่นไปนิดนึงแต่ก็เอานี่คือ
นั่นนิดหนึ่งเดี๋ยวใส่ไปก็พอดี ถ้าหลวมไปเดี๋ยวใส่ถุงเท้าพอดี
อันนี้คือลักษณะของกลุ่มที่มันเอียงจะเอา
จะเอา <laughs> จะเอาใช่
มันหก น้ำมันหกคือมันสปิล
มันไม่มีไซส์แล้วอะแต่มันอยากได้อะคือแบบเดี๋ยวไปใส่ถุงเท้าเอาเดี๋ยวไปหนุนข้างหน้าเอาเดี๋ยวไปเสริมท้ายเอาอุ๊ยตาย
หรือไม่ก็มันยืดเอาเดี๋ยวฉันทนได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อาเดี๋ยวระเบิดให้อาเดี๋ยวให้คนนี้ระเบิดให้เพื่อจะใส่ได้อืม
นี่ คือความเอียงมันมีผลต่อจิตเรา
ค่ะ อืม
พอเห็นภาพไหม
เห็นภาพค่ะ
พวกนี้ทั้งหมดที่บอกเนี่ยถ้าเราตกแต่งร้านเป็นมาถูกทางเนี่ยก็เสียตังค์ครั้งเดียว
ค่ะ อือฮึ
หรือบางเรื่องอาจจะไม่เสียตังค์เลย
ค่ะ
แล้วข้อสุดท้าย นี่อาจจะแบบทำยากนิดนึงแต่ว่าถ้าใครทำเนี่ยจะมีผลมากกว่าไอ้ 4ข้อที่พูดมาข้อสุดท้ายก็คือต้องเปิดร้านก่อนร้านซ้ายกับร้านขวา
ค่ะ อื
อันนี้เนี่ยยากหน่อยเพราะว่าคนอยู่ห้างเนี่ย
ม เขาเปิดพร้อมกัน
ก็อาจจะดูเหมือนเปิดพร้อมกันแต่คนอยู่ตึกแถวนะ
ค่ะ อือฮึ
อันเนี้ยแล้วแต่ feeling คุณเลย
ค่ะ
ถ้าคุณเปิดก่อนซ้ายขวาไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจขัดหรือไม่ขัดหรือธุรกิจเดียวกันหรือไม่เดียวกันก็แล้วแต่ให้ไฟของร้านคุณสว่างก่อนซ้ายกับขวาให้ได้ทีนี้หลายคนเขาขี้เกียจเปิด
อะฮะ ออโต้
เขาก็จะใช้ไฟ auto หรือเปิดมันทั้งคืนก็ได้
อืม
อย่าให้หน้าร้านเนี่ยเหมือนกับร้านปิด
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าคุณมีชัตเตอร์เหล็กต้องใช้ชัตเตอร์เหล็ก
ค่ะ
ชัตเตอร์เหล็กเมื่อปิดลงมันคือร้านนี้ปิดทำการ
ค่ะ
Okay.
ตอนเช้าถ้าคุณจะเปิดร้านต้องเปิดก่อนร้านซ้ายและร้านขวา
อื
ถ้าคุณเปิดทีหลังกระแสของความร้อนอบอุ่นของธาตุลมกระแสของแสงสว่างสุริยเทพเข้าร้านคุณทีหลังคุณจะไม่ได้ขายหรือขายช้ากว่าคนอื่น
ม ค่ะ อืม อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยหลายเจ้าทำได้ง่ายมากแต่หลายเจ้าก็บ่นเพราะว่าลูกน้องเป็นคนเปิดเรื่องวันเวลาอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ลำบาก
ก็แล้วแต่คุณไปตกลงกันเอง
แต่ก็ไม่น่ายากนะคะคือเราเปิดก่อน
ไม่น่ายากไม่น่ายากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านแบบกะรวยอ่ะเปิดก่อนแค่5 นาทีไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนหรอก
ใช่
นะครับต้องเปิดก่อนแล้วก็แสงสว่างของหน้าร้านเนี่ยต้องให้ดูเหมือนเราพร้อมขาย
ค่ะ
สมมุติว่าเราทำธุรกิจอาหารคนที่เขาค้าขายดีที่ผมไปช่วยมาเนี่ยพอเปิดประตูชัตเตอร์ร้านขึ้นตึกแถวขายก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ
ไอหม้อต้มน้ำเนี่ย
พอเดือดแล้ว
ทันทีที่เปิดชัตเตอร์ขึ้นไอน้ำต้องหอมให้ลูกค้าเห็นแต่หมูเนี่ยยังหั่นอยู่เลยข้างหลังร้านยังไม่เรียบร้อยเลย
อืม อะฮะค่ะ อ๋อ
แต่น้ำเนี่ยเดือดรออยู่แล้ว
ค่ะ
ร้านเนี่ยจะขายดี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างพร้อมกันแล้วลูกค้าไม่รู้สึกถึงความร้อนความพร้อมที่โซนหน้าร้าน
พอ ค่ะ อา
ร้านนี้จะขายไม่คล่อง
โอ้จริงค่ะเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะเปิดปุ๊บคือน้ำมันต้องเดือดรอแล้ว
ทันทีที่เปิดชัตเตอร์ขึ้นนะสมมุติว่ามีลูกค้ายืนอยู่เขาจะรู้สึกเลยว่า
อา ได้กิน
ใกล้จะได้กินแล้ว
ค่ะใช่
แต่ถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บเพิ่งจะต้มน้ำเพิ่งจะเตรียมของ
เพิ่งจะเทน้ำใส่หม้อนี่นะแบบโอ้โฮเสียใจ
ไม่ ได้คุณเสียความเฮงไปแล้ว
ลูกค้าไปแล้ว
ต่อให้ไม่มีลูกค้าอยู่ผีเห็นเทวดาเห็นทุกอย่างมันเป็นเรื่องการวินัยของเรา
ค่ะ อืม
มันจะเฮงมากเลยถ้าคุณทำข้อที่5ได้
ค่ะ
ในข้อที่5เนี่ยพอมองไปถึงธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ขายของบนเว็บ flash sale ก็ดี
ค่ะ
โปรโมชั่นทุกๆอย่างมันจะต้องก่อนคนอื่นเขาอะ
อือฮึ ค่ะ
ถึงแม้จะอยู่บนโลกออนไลน์ก็ตาม
อือฮึแต่ก็ต้องทำก่อน
ต้องก่อนนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ
อือฮึโอเค
5ข้อนี้เป็น5ข้อเคล็ดลางสำหรับคนค้าขายดีที่เก็บมามันมีอยู่เยอะเลยแต่ว่าคงพูดไม่ทันใน
ค่ะ
episode นี้วันนี้สัก 5 ข้อก่อนแล้วกัน
คัดมาแต่ 5ข้อ5ข้อเด็ดๆที่ทำไม่ยากนะคะ5ข้อเด็ดๆเคล็ดลางในการค้าขายรุ่งเรืองขายคล่องขายเฮง1เราต้องเหยียบดวงลูกค้าให้จมธรณีเราไม่ทำลายลูกค้านะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำเอา12ราศีฝังไว้ที่พื้นหรือว่าตกแต่งยังไงก็ได้ให้มันแบบอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับบางทีใช้เลขโรมันเลขโรมันก็คือตัว
เพื่อให้ธุรกิจเรา
I เท่ากับ1 ก็คือราศีเมษแล้วก็พอเป็น I 2ตัวก็เท่ากับเลข2 เลขโรมันก็เท่ากับราศีพฤษภ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนนาฬิกาเรามี 12ตัวเลขฝังที่พื้นอันนี้แบบพรางๆ
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นรูป
แบบเก๋ๆสวยๆ
Okay.
เฉพาะเป๊ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปราศีก็ได้แต่ว่ามันคือตัวแทนของ
อ๋อ ค่ะ ตัวแทนของราศี
กาลเวลาราศีจักรวาล
ของ อ๋อ
อย่างนี้
โหซับซ้อนมากค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องความพิเศษของคนที่จะไปช่วยทำไง
ค่ะ
ว่าจะใช้ในลักษณะแบบไหน
เทคนิคแบบไหน
หรือเรามีครีเอทีฟของเราเองก็ทำได้ขอให้เวลาเราหยิบหรือชวนเพื่อนมาที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วบอกเธอดูเนี่ยพี่วางราศีไว้เธอเห็นไหมถ้าเขาบอกใช่พี่เนี่ยตรงนี้ตรงนั้นแสดงว่าถูกต้องแล้ว
อือฮึ ค่ะ เป็นอะไรเห็นอะไร อืม
ข้อที่2
ข้อที่2เป็นการใช้สัญลักษณ์ของราศีที่จับจ่ายใช้สอยยาก
คิดมากไง
ค่ะคิดมากชั่งน้ำหนักคิดไตร่ตรองชาวราศีตุลจะคิดยากแล้วก็เอาสัญลักษณ์ของชาวราศีนั้นอะไปให้ลูกค้าเห็นแล้วก็ทำให้มันเกิดแรงบันดาลใจทำให้เกิดการซื้อง่ายขายคล่องและคิดว่าลูกค้าเนี่ยจะได้สิ่งที่ต้องการ
ชาวราศีตุล มากกว่าสิ่งที่จ่าย
ได้มากกว่าจ่าย
ใช่
ค่ะเขาก็จะตัดสินใจง่ายขึ้นในส่วนที่3เราก็ต้องดูว่า
ให้เขารู้สึกอย่างนั้น
ชาวราศีไหนที่เป็นคนชอบใช้สอยซื้อเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นราศีมิถุนสัญลักษณ์ก็คือเป็นคนคู่ของคู่ฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่ร้านคุณเนี่ยวางเคล็ดลับอย่างนี้คือวางอะไรที่มันคู่กันให้คนเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเอ้ยอยู่ดีก็เห็นตัว H อย่างนี้นะสัญลักษณ์เนี่ยเป็นแค่ตัว H เนี่ยแต่ว่าจริงๆคือเครื่องรางว่าคุณจะได้ซื้อ1แถม1หมายถึงว่าเขาตั้งใจจะมาซื้อแค่1ชิ้นแต่คุณจะได้ขายถึง2ชิ้นอันนี้ก็คือเป็น
หรือกรณีบางครั้งมันไม่เท่ากันก็ได้เช่นเรามีกระบอกน้ำยาว
แรงจูงใจ ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องวางข้างกระบอกน้ำดีไซน์เดียวกันที่เป็นไซส์เล็กก็ได้
ค่ะให้มันเป็นของคู่กัน
มันเป็นคู่กันบางทีไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ขายทั้งสองชิ้น ครับ
เป็นการกระตุ้นการซื้อเพิ่ม
ครับ
ค่ะแล้วก็ราศีต่อไปเป็นราศีนักทิพย์นักทิพย์ก็คือเป็นใจดี
ใช่ ใจดีคนนี้ใจดีมากราศีกุมเนี่ย
ค่ะใจดีเป็นราศีกุม
จ่ายไม่คิดเลยมีเปล่า
ใจไม่คิด
มีเปล่าราศีกุม
นะคะและสำหรับราศีนี้สัญลักษณ์ก็คือทำให้มันเอียงเทๆไว้
ใช่ต้องเอียงเอียงเท
เทๆไว้จะวางอะไรก็ได้ที่ใส่ของได้แต่ให้เอียงนิดนึง
ๆให้เอียงเอียงหน่อย
ให้เอียงอย่าตรงถ้าตรงนี้ไม่ได้ถ้าเทนี่จะได้การค้าก็จะซื้อง่ายขายคล่องนะคะและอันสุดท้ายก็คือการเปิดก่อนรับพลังก่อนไม่ว่าด้านข้างธุรกิจของเราจะขายอะไรจะขายเหมือนเราหรือว่าจะขายต่างจากเราก็แล้วแต่แต่ว่าร้านเราเนี่ยขอให้เปิดประตูก่อนเขารับรองแน่นอนว่าคุณจะเป็นร้านที่ขายดีและขายง่ายขายคล่องค่ะ
Okay.
มีลูกค้าในอดีตผมนะ
ค่ะ
เป็นขายจิวเวลรี่
ค่ะ
นะเขาก็เคาน์เตอร์ซ้ายเคาน์เตอร์ขวาพนักงานขายเข้าไปไปถึงก็จะเป็นร้านเช่าในโลตัส
อือฮึ
เคาน์เตอร์ซ้ายยังปิดไฟมืดอยู่เลย
ค่ะ
เคาน์เตอร์ขวาก็ยังไม่เปิดผ้าคลุมเลยเคาน์เตอร์นี้ทำตามกฎวิชานี้
อืม ค่ะ
ก่อน10นาทีร้านเปิดต้องเปิดไฟให้หมดเปิดเสร็จค่อยจัดของแต่ไฟเนี่ยเปิดตู้รอบไปหมดเลย
อืม อาใช่ๆๆ
ก็ปรากฏว่าลูกค้าเข้าใจว่าเราอ่ะพร้อมขายแล้วก็ได้ขายก่อนจริงๆ
อือฮึ ก็มาเลยใช่
แล้วแต่ต้องทำต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ทำวันเดียวยังไม่เห็นผลหรอก
ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราเข้าไปในห้างอะนะคะแล้วเราเห็นมองไปไกลๆเนี่ยร้านนี้เปิดไฟแล้วเปิดไฟถ้าเป็นร้านขายอาหารเราก็ได้กินแล้วถ้าเขาเปิดไฟเปิดไฟปุ๊บได้กินแน่นอนถ้าเป็นร้านอย่างร้านเรานะคะถ้าเปิดไฟแล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะเพราะเราจะเปิดไฟตลอด
ได้กินแล้ว <laughs> เปิดไปตลอดนะ Bangkok Gold
เรามี timing ค่ะ เรามี timing ก่อนห้างเปิด10นาทีเราเปิดไฟแล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้เคล็ดลับเคล็ดลางที่แบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีที่มาที่ไปหมดเลยมีเหตุและมีผลสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มงกุฎมากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้กับพวกเราน่าจะ
ยินดีครับยินดีครับ
4-5 EP เป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะและหวังว่าความรู้ที่ได้ชม EP ต่างๆของทางครูมณี Channel นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะและเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาไขข้อข้องใจให้ท่านค่ะและสำหรับวันนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้คือการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องครูมณี Channel ด้วยนะคะพี่แอลและอาจารย์มงกุฎขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
That seems to me can't get enough. Come leave it.